โอ้ย200,000 200,000หนีหนี
<laughs>
อ้า
โอ้เร็ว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 ขึ้นรถ ขึ้นรถพลทหาร
ไม่รู้จักก็เคยเห็นหน้านะอ่ะบอกแค่นี้
เอ้า แปลว่าอาจจะไม่อยู่ นี่
นะ เปล่า
รุ่นเราไหมรุ่นเราไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไม่
ห่วย
นี่แหละ เอ
ทำไมถึงไม่อยากบอกไม่ได้
ไม่รุ่นเราก็รุ่นพี่ไม่น่าจะเป็นรุ่นน้อง
ไม่น่าเป็นรุ่นพี่
ใช่ไม่น่าจะเป็นรุ่นพี่ด้วยรุ่นเราเนี่ยแหละ
สาย รุ่นน้องไม่รุ่นเรา
ใช่ นี่คุยอะไรกันเนี่ยพลทหารกูกำลัง cast อยู่นะรู้ไหมกูออกไปกดอัดเกมมาเมื่อกี้
อะไรนะ คุณกำลังอะไรอยู่นะ
รู้หรือเปล่า
ก็อย่าอัดเสียงไปดิวะ
ไม่ได้ มันต้องมีความสมจริงเข้าใจไหมพลทหาร โอ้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  ใครยิงอะไร
แอะตายลูกซองอัดหน้า
คือมึงอัดเกมเหรอหรืออะไร
กูไม่ได้อัดเกม
ไม่อัดถั่วดำ
<laughs> เขาเรียกว่า cast ตายเขาเรียกว่า cast เกมยังไงล่ะพลทหาร
แคสเกมตาย
เวลาเล่นเกมเนี่ย
แอดฟอร์
โชว์
เราก็ต้องเล่นให้มีประโยชน์ เอาเราเล่นโหมด Plunder แล้วเนี่ย โอ้แย่จริงๆเลย
โอ้
เอ้ยโดนลูกซองยัดหน้าไปที
เอาเราเล่นโหมด Plunder อ่ะ ไม่เป็นไร
ว่าเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ Battle Royale หรือว่า
หรอก
Plunder เอาล่ะพร้อมไหมพลทหารเราจะโดดในอีก3 2 1กูพูดเล่นยังไม่ได้โดด พิกัดเป้าหมายที่เราจะไปนั่นก็คือ
ไปตึกเยอะๆจะได้ไปหาตังค์
Airport ไหมล่ะแต่ Airport คนเยอะนะ
military ไม่เอา พอแล้ว
Airport ไหมแต่คนเยอะนะ เอาไหมล่ะ หรือว่าเจ้านี่อันนี้มีสอง
ดาวทาว
mission
เอาซ้ายหรือขวาเนี่ย
downtown ไม่ค่อยมี mission เลยฟอง เอาตรงแว่นขยายแล้วกันมันมีเยอะมันมีเยอะ
มันมีสองอันที่มึงติ๊กเนี่ย
นี่มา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 นี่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 
เอาสีเขียวสี
อันไหน
สีเขียวสีเขียว
เขียวสีเขียวสีเขียว
เดี๋ยว
โอเค เอาล่ะพลทหาร พิกัด600 เมตรข้างหน้า มีศัตรูอยู่ปะปลาย
ตายมันยิงผม
ไม่ต้องกลัวไปมันยิงนายไม่โดนหรอกพลทหารนายตัวเล็กมีศัตรูหนึ่งคน มีศัตรูหนึ่งคนมีศัตรูหนึ่งคน
ได้โหลดออยเอ้ยโหลด แอะแอะแอะตายตายตายยังตาย
โอ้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  ใครยิงกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงมาจากไหน
โอ้ my god
อะไรเนี่ยพวกมึงตายกันแล้วเหรอ
ยังไม่ตายเรายังไม่ตาย แค่พักผ่อน กลับไปพักที่ฐานเท่านั้นเอง
ไม่โหลดเอาไฟ เนี่ย โหต้องแต่งใหม่หมดเลยอะ
โอ้ยกูตุกกระตุกไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกพลทหารถ้าตายแล้วก็ได้เลื่อนยศนะ ตอนนี้ฟ้องกลายเป็นจ่าแล้วจ่าฟ้อง
โคตรเยอะเลยคน
โอ้ยตายแล้วกู
ตายแล้วชายเอ้ย ไม่ต้องห่วงมันมาแล้วโอ๊ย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  ไอ้เหี้ยยังไม่ถึงพื้นเลย ฟ้องมันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
วิ่งไปไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้มึงมาอะไรเนี่ย
เออทำไมดุมีคนเยอะจังเลยเนี่ย
อะไรวะลงมากูตายเลย
โถพลทหารชาย โดนเช่าหนีมาฆ่า บาปแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยงงอ่ะลงมาแล้วกูตายทันที
ไม่เป็นไร กูได้วาง tactical insertion ไว้แล้ว เราน่าจะเกิดที่เดิม ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะโคตรไกลเลย
แต่กูเกิดที่เดิมอะชิบหายแล้ว
มึงว่างหลังมึงตายอ่ะ วางก่อนมึงตายดิ
เออดี เชี่ยเอ้ยน่ารำคาญจริงๆ ไปที่อื่นก็ได้ ฟ้องหาพิกัดที่ดีกว่านี้ให้กูหน่อยสิ
ชายอยู่ไหนวะ
ไปซื้ออันนั้นไป ไปซื้ออันนั้นไป
อ๋อเดี๋ยวล่อนไปหาชาย
เออ เนี่ยชายมานี่ ไปทำภารกิจไป
กูต้องฝากเงินก่อนดิกูจะอันนี้ทำไมอ่ะ
มันยังไม่มีร้านให้มึงไง เก็บให้ได้150,000ไป
มึงอยู่ไหน
เก็บให้ได้150,000
อ่ะกูจะไปตรงแว่นขยาย
180,000
เออไปต้องไปขยายนั่นแหละ กูบอกเลยนะว่า ไม่ชอบ loadout ของตัวเองเลยตอนนี้
ไม่
แต่ต้องทำภารกิจ โอเค มา กูมาที่แว่นขยายแล้ว โอเค ไปยังที่ต่อไป
โอ้ยเงินกู140,000แล้วเร็วกูต้องการความปลอดภัย
เดี๋ยวจะคุ้มกันให้นะพลทหารชาย ในแถวนี้นั้นไม่มี shop ให้มึงเลยเพราะฉะนั้นมึงน่ายังส่งเงินไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปหา shop นะ เอารถก่อนเอารถก่อน Grab ค่ะพร้อมให้บริการแล้วค่ะ
อ่ะไปไป
เฮ้ยแก๊ป เฮ้ยแก๊ปแก๊ปแก๊ป
พลทหารฟรองก์มึงเนี่ย มากค่าจริงๆ ข้างหน้ามีคนนะแต่ว่าปล่อยเข้าไปเถอะ เรามาเก็บตังค์กันก่อน
ข้างหน้านี่ตรงไหนวะ
เก็บ น่ะเห็นไหมนะ165 165
วะไกลไหมบนนั้นเหรอ
เมื่อกี้เห็นแดงๆอยู่แวบๆแล้วมันไปไหนไม่รู้
ปล่อยเข้าไปก่อนปล่อยเข้าไปก่อน ฟ้องเดี๋ยวมึงรอแถวนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะอาจจะมีภารกิจแถวนี้ หมวกกูจะแตกแล้วตอนนี้
บุคคล
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ว้ายคนอยู่ข้างหน้าเลยจ้า คนอยู่ใกล้ๆเลย เห็นคนไหมมันโดดลงมาแล้ว ใครอยากมาส่งเงินตรงนี้นะ
เต็มพะยะค่ะ
เนี่ย ตรงนี้ยังไม่เต็มตรงนี้ยังไม่เต็ม ตรงกูยังไม่เต็ม
มีสองอันเหรอ
ตรงกูยังไม่เต็มเร็วจะไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ชายตรงคุดชาย
โอเค คนอยู่ข้างหน้าเลยคนอยู่บนเนินอ่ะ
ปากไม่
เดี๋ยวซื้ออีก
ใช่ไม่ต้อง 70,000ไม่ต้องหรอก
โอเค
คนมันอยู่บนเนิน
เนินใกล้ๆเนี่ยเหรอ
เนี่ยตรงที่กูอยู่เนี่ยแหละแต่มันหายไปไหนแล้ววะ น่ะเจอละ
เอา
เจอละเจอละ
หรือเปล่า
เดี๋ยว
ฮัลโหล
มีนอนหมอบอยู่
What the fuck
ตัว แตกหนึ่ง
เออกูหลุด
ตรงไหนวะ เอาอ๋อชายมันหลุดชายมันหลุด
ดาวสองพุท โอ้โหตรงนั้นพุทธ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 
ดาวแล้ว
ยิงคำให้หน่อยดาวเหรอ
ดาวแล้วดาวแล้ว แต่มันน่าจะมี self revive มัน เชี่ย self revive โคตรไวเลย
ใช่กูก็ self revive แล้ว
เกือบกูวิ่งมาชาร์จไม่ทัน โถเอ้ยพลทหารชายหลุดไปแล้วเขาได้ลาโลกนี้ไปแล้ว
อะไรตีนี้ไม่รวยเลย
ทำไมไม่ได้ยินเสียงพวกมึงเลยวะ
ยังไม่ได้ยินเหรอแต่กูได้ยินเสียงมึงอยู่นะพลทหารชาย
อยากได้กรอบอ่ะ
เหมือนกัน
ไปไหนเนี่ย
โอเค ได้ bounty มาแล้ว
สองคนไปล่าสามคนเนี่ยนะ จอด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  ขว้างระเบิดไปแล้วอ้าว
อยู่นี่ ตาย โอเค
ดีว่ะเขาฆ่าให้ก็ได้เว้ย
เยี่ยมจริงๆเอ้ยกล่องแดงว่ะ
Enemy soldier incoming.
มีศัตรูกำลังล่อนลงมาหาเราพลทหารฟอง
เออมัน ได้ยินมันพูดอยู่ โอ้ย200,000 200,000หนีหนี
<laughs>
อ้า
โอ้เร็ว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 ขึ้นรถ ขึ้นรถพลทหาร
อ้า
ขึ้นไป
ไปไปเลย
<laughs> โอ้ย mark shop ให้ด้วย
ตังเป๋าเริ่มเลยเมื่อกี้
mark shop ให้ด้วย โอเคมี
ไปนี่เลยไปนี่เลยไปนี่เลยพอแล้วไปเอา
shop มี shop
มี shop แล้วมีศพ
ปล่อยมันไว้ก่อนการส่งเงินของเราต้องมาก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยว shop ที่ใกล้ที่สุด รู้สึกว่าเลยมาแล้ว
อันนั้นแหละอันนั้นแหละไปอันนั้นแหละไม่อันนั้นมันมีศพตรงนั้นมันมีศพเผื่อมีคน
ก็ได้ก็ได้
ดีๆก็รวย บอกเลย
รวยแบบงงๆ
ศพเมื่อกี้เงินถุงเริ่มเทิมเลย
ดีกว่าจนแบบมีสติ <laughs>
อย่างที่200,000
200,000
200,000หนีหนี 200,000
200,000 ของฉัน
เฮ้ยเลยมาแล้ว
เอาล่ะ โอเคโอเคโอเค
ซื้อ2 อันนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวกูซื้อด้วย
ไม่เผื่อ3เลย อ้าวมึงฝากหมดได้ไงวะเนี่ยอ้าวเต็ม
ไป
80,000ซื้อไม่คุ้มหรอก
งั้นไปกันก่อน
ตอกพุท
ดาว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 
ดาวหนึ่ง ซ้ำ
อ้าวกระสุนหมดเฉย แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยมีคนมีของตก
อ๋อพุทตังมันเพิ่งตก
เออเยี่ยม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 
ไปเอาตังมันมาพุทธ
เอามาแล้ว มันมีแค่20,000เอง จนจริงๆ
170,000
ส่งไป
บลตี้เก็บเลยไหมเลย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เช่าหนีมาอีกแล้วเช่าหนีมาค่าหัวใกล้ๆเลยนี่ เจอแล้วเหมือนจะเจอแล้ว
คำเมฆ
ดาวหนึ่ง
ไม่วะ
ว้ายเกือบไปแล้ว ฟ้อง ฝากด้วย
EMP drone away.
มันน็อกไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหเยอะเหมือนกัน
ระเบิดใครวะ
เปิดเจ้าดิ หมดแล้วเหรอ
ตาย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 ไปซะ เรียบร้อย 97,000มีคนมาเพิ่ม อยู่ไหนวะ มันต้องเป็นเพื่อนมันที่เพิ่งเกิดนั่นแน่
ได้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 เขาได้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 ว่า
ตายอ่ะเอ้ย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 
เฮ้ยบนโลแล้วโลแล้วกู
คุณตี้เหรอ คุณตี้เลยเนี่ย
เลี้ยวดีไว้
ของ ด่วนมันจะลงมาชาร์จมึง ฮิวฮิวฮิวรอก่อนอย่าเพิ่งบวกรอ
ดาวนี่
เออ เก็บตังค์มาซะ มันต้องมีมาเพิ่มแน่ๆเลย
ห้าวนักเหรอ ห้าวนักเหรอ ห้าวนักก็หนีสิครับ
เอาล่ะเราจะต้องไปล่าหอมีคนตรงนั้น
เฮ้ย RPG
RPG ใครวะ
หลังเราเลย ไอฮอตกแล้ว
ตกแล้ว
คุณตามมา
ไปเก็บฮอไหม
อ่ะ
เดี๋ยวกูไปเก็บฮอ
มันมีคนสอยฮอจากแถวนี้
เดี๋ยวดูก่อน
คนบินมาแล้ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงมาแล้วอยู่บนตึก
คุณมึงยิงฝั่งนั้นให้หน่อยให้มันไล่มาฝั่งนี้
ได้ กองมันแตกแล้วกองมันแตกแล้ว กองมันแตกแล้ว
หลบมาฝั่งนี้สิวะ ดาวดาว
อยู่ข้างบนดาวบนตึกใช่ไหม
เออบนตึกดาว
เยี่ยม
ไม่น่ามีรีไวฟ์ เพราะมันเพิ่งลง
ถ้าไม่มีแล้วทำไมมัน พันนี้ ฮึฮึ อี โอ้100,000แล้วจ้า ขอเกาะหน่อยครับทำไมเก็บเกาะไม่ได้อะ
กดเก็บดิ
เก็บกดแล้วเก็บไม่ได้ มึงเก็บได้ไหม
บัก บัก
เฮ้ยมีคนเก็บยังอ่ะเอ้ยนั่นน่ะ เฮลิคอปเตอร์อ่ะมีคนเก็บแล้วปะ มันอยู่ตรงเนี้ยมันหายไปแล้ว
มีแล้ว
บ้าที่สุด เผลอแป๊บเดียวมันเก็บไปแล้ว
เอ้ยมีคน drop tactical มึงเหรอ
กู drop เอง
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
ไปนี่ไหมล่ะเก็บเงิน
เฮ้ยคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ก่อแตกก่อแตก
อืม
โอ้โห คานลงมาคานลงมานายทหาร ก่อแตก
ไหนวะ
ดาวดาว ตรงนี้
เก้า ไอ้ชาย
เกือบล้านหนึ่งแล้วอ่ะ